สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะมารับชมทันข่าวเวลา 10 นาฬิกากับพนิดาเขื่อนจินดาค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดนำคณะผู้บังคับบัญชาเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์เพื่อสำนึกในพระกรุณาธิคุณกองทุนหทัยทิพย์และรายงานความก้าวหน้าโครงการเสริมสร้างความมั่นคงบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา 3 ด้าน พลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในนามของกองทัพไทยได้นำคณะผู้บังคับบัญชาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์กรุงเทพมหานครโดยได้กราบบังคมทูลสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงพระกรุณาโปรดจัดตั้งกองทุนหทัยทิพย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมแห่งพลังความสามัคคีและความห่วงแหนแผ่นดินของพสกนิกรชาวไทยถือเป็นขวัญและกำลังใจอันยิ่งใหญ่แก่กำลังพลกองทัพไทยในการทำรงรักษาและปกป้องอธิปไตยของชาติในโอกาสนี้กองทัพไทยได้กราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าของโครงการสำคัญ 3 ด้านเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงชายแดนไทยกัมพูชาได้แก่การสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนโดยกรมแผนที่ทหารการกำหนดจุดและแนวทางการก่อสร้างรั้วชายแดนโดยกรมกิจการชายแดนทหารและแบบการก่อสร้างรั้วชายแดนถนนตรวจการและบังเกอร์บุคคลโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาซึ่งรูปแบบการก่อสร้างทั้งหมดได้รับการออกแบบให้มีความมั่นคงแข็งแรงและสอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศโดยใช้วัสดุสำเร็จรูปคุณภาพสูงที่ผลิตภายในประเทศเพื่อความรวดเร็วและคงทนถาวร ตามที่ปรากฏข่าวว่ากระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกายื่นฟ้องนายเฉินจื้อหรือวินเซนต์ผู้ก่อตั้งกลุ่มปิ้นโฮลดิ้งกรุ๊ปในความผิดฐานฉ้อโกงและฟอกเงินพร้อมยึดทรัพย์สินรวมคริปโตเคอเรนซีมูลค่ากว่า 4.9 แสนล้านบาทรวมถึงรัฐบาลสหราชอาณาจักรได้ยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องอีกกว่า 4,000 ล้านบาทนั้นสำนักงานปปง.ได้ชี้แจงว่ากรณีดังกล่าวสำนักงานได้มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในและต่างประเทศเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานและพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินอย่างใกล้ชิดสำหรับรายชื่อที่กระทรวงการคลังสหรัฐประกาศมาตรการลงโทษทางการเงินนั้นสำนักงานปปง.จะดำเนินการแจ้งไปยังผู้มีหน้าที่รายงานเพื่อเฝ้าระวังติดตามตรวจสอบและรายงานธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัยมายังสำนักงานปปง.หากพบการกระทำความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไป สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าจอห์นโบตันวัย 76 ปี อดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ถูกฟ้องร้องดำเนินคดี 18 กระทง ตามเอกสารคำฟ้องความยาว 26 หน้า ที่ยื่นต่อศาลในรัฐแมริแลนด์ของสหรัฐ โดยศาลตั้งข้อหาโบตัน 8 กระทง ฐานเผยแพร่ข้อมูลด้านการป้องกันประเทศ และอีก 10 กระทง ฐานครอบครองข้อมูลการป้องกันประเทศอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งหากพบว่าเขามีความผิดจริง ตามข้อกล่าวหาอาจต้องโทษจำคุกหลายปี ทั้งนี้การฟ้องร้องดำเนินคดีต่อนายโบตัน มีขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ FBI ได้ตรวจค้นบ้านและสำนักงานของเขาในเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสวนเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลลับ
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
คุณผู้ชมคะรับชมเที่ยงวันทันข่าวเวลา 12 นาฬิกาและกลับมารับชมทันข่าวได้อีกครั้งเวลา 14 นาฬิกาในช่วงนี้สวัสดีค่ะ